สวัสดีค่ะ ดิฉันชาลิสาศรีสุบอ ผู้จัดการพัฒนาธุรกิจแผนก Digital Printing ของบริษัท Harn Engineering Solutions จำกัดมหาชน วันนี้ดิฉันอยู่ที่ Digital Center of Excellence ที่ศูนย์แห่งนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัท Domino UK และบริษัท Harn ในการเปิดตัว Digital Center of Excellence สำหรับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการเติบโตของกลุ่มผลิตภัณฑ์การพิมพ์ดิจิทัลในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี้ค่ะ ที่ศูนย์แห่งนี้เรามีการติดตั้งเครื่องพิมพ์สำหรับพิมพ์ตัวอย่างงานให้กับลูกค้า เรามีเครื่องพิมพ์ดิจิตอล Domino N610i ติดตั้งใช้งานร่วมกับเครื่องพิมพ์ Flexo ยี่ห้อ Newpeter อีกทั้งเรายังมีเครื่องมือวัดและอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นมาตรฐานใช้ในอุตสาหกรรมการพิมพ์ รวมถึงวัสดุพิมพ์สำหรับพิมพ์ตัวอย่างงานให้กับลูกค้าค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเครื่องพิมพ์ Domino N610i กันค่ะ เครื่อง Domino N610i เป็นเครื่องพิมพ์ดิจิตอล UV Inkjet สามารถพิมพ์งานได้สูงสุดถึง 7 สี ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 75 เมตรต่อนาทีค่ะ สามารถพิมพ์งานได้มากถึง 1,020 ตารางเมตรต่อชั่วโมง ความละเอียด 600 x 600 dpi สามารถพิมพ์ลงบนวัสดุได้หลากหลายค่ะ เช่น PE PP Pearl PP Silver กระดาษ สามารถพิมพ์งาน Personalization และงาน Variable Data ได้
ทาง Domino มี Configuration ของเครื่องพิมพ์ที่ออกแบบมาเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าอยู่ 3 แบบด้วยกัน คือ แบบที่ 1 แบบ Standard หรือที่เราเรียกกันว่า Standalone ประกอบไปด้วย Unwind Rewind และ Print Module ของ Domino แบบที่ 2 จะเป็นแบบ Roll to Inline Nearline ซึ่งจะเพิ่มเติมในหน่วยพิมพ์ Flexo และหน่วยพิมพ์หลังพิมพ์ต่างๆ เช่น Cold Foil เคลือบวานิช Die Cut และ 3 แบบไฮบริด แบบนี้จะเป็นเครื่องพิมพ์ Domino ที่ต่อพ่วงกับหน่วยพิมพ์ของ Flexo จากสเปคที่ได้กล่าวไป จะเห็นได้ว่าเครื่องพิมพ์ Domino N610i สามารถติดตั้งใช้งานร่วมกับเทคโนโลยี Conventional Printing ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่อง Domino N610i ใช้หัวพิมพ์ Kyocera ซึ่งทาง Domino ได้นำหัวพิมพ์มาใส่เทคโนโลยีเฉพาะของ Domino เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เทคโนโลยีนี้ทาง Domino เรียกว่า iTech Feature เทคโนโลยีตัวแรกคือ iTech Active Flow ภายในหัวพิมพ์จะมีการ Recirculate Ink System มีการควบคุมอุณหภูมิของหมึกพิมพ์ที่อยู่ภายในหัวพิมพ์ ก่อนที่จะพ่นพิมพ์ลงบนวัสดุ เทคโนโลยีตัวที่ 2 คือ iTech Clean Cap เป็นเทคโนโลยีที่ทำความสะอาดชุดหัวพิมพ์โดยอัตโนมัติ เทคโนโลยีตัวที่ 3 คือ iTech Stitch Link เป็นการต่อหัวพิมพ์ด้วยเทคโนโลยี Micro Motor โดยสามารถ setup ได้ในระดับไมครอนบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ เมื่อหัวพิมพ์แต่ละหัวต่อกันแบบไร้รอยต่อ งานพิมพ์ที่ออกมาก็จะไม่เกิดรอยเส้น เทคโนโลยีทั้ง 3 นี้ นอกจากจะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าแล้ว สิ่งสำคัญที่ลูกค้าจะได้รับประโยชน์จาก i Tech Feature นี้ คือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยควบคุมคุณภาพงานพิมพ์ ให้มีงานพิมพ์ที่มีคุณภาพสูง และลดการเกิด defect ในงานพิมพ์ หมึกพิมพ์ของ Domino เป็นหมึกพิมพ์ UV มีทั้งหมด 7 สี Cyan Magenta Yellow Black Orange Violet และ White สามารถพิมพ์งานได้ครอบคลุม Pantone 92% หมึกพิมพ์สีขาวของ Domino จะให้ค่า Opacity 72% หมึกพิมพ์มีคุณสมบัติที่ทนต่อแสงแดด จากผลการทดสอบ Light Fastness ด้วย Bluebull Scale ผลลัพธ์เฉลี่ยอยู่ที่ 8 อีกทั้งหมึกพิมพ์ยังมีคุณสมบัติทนต่อความชื้น สารเคมี น้ำเกลือ และการขัดถู
สำหรับลูกค้าที่สนใจเข้าเยี่ยมชม ทดสอบทีมงาน หรือต้องการเข้ามาปรึกษาการคำนวณต้นทุนด้วยชุดข้อมูลของลูกค้าเอง เพื่อนำไปประกอบการวางแผนธุรกิจของท่าน สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ และเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หากลูกค้าท่านใดมีความต้องการเข้าเยี่ยมชมเครื่องพิมพ์ที่ Digital Center of Excellence ณ บริษัทหารแห่งนี้ ทางเรายังคงยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอ ภายใต้แนวทางปฏิบัติเพื่อการป้องกันโรคตามที่ราชการกำหนด เพื่อให้ธุรกิจยังคงเดินหน้าต่อไป และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ